สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วแห่งปัญญารายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจต่างๆ ผ่านมันสมองและความสามารถของนักวิจัยไทยนะครับ ที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์และก็ค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอเช่นเคยครับ รายการรากแก้วแห่งปัญญาจะนำเสนอสาระความรู้สู่คุณผู้ชมด้วยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกวและศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค ครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินการพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ลูก โดยวิธีการตรวจ DNA รวมไปถึงการพิสูจน์หาร่องรอยต่างๆในคดีอาชญากรรม ซึ่งก็ให้ผลที่ชัดเจนด้วยเทคโนโลยี DNA ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็นับเป็นความก้าวหน้าของการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ DNA เทคโนโลยีชีวภาพซึ่งเป็นที่รู้จักของคนไทยมาไม่นานแต่เทคโนโลยีนี้ก็สามารถช่วยเหลือและก่อให้เกิดประโยชน์หลายด้าน นักวิทยาศาสตร์ของไทยได้นำหลักการของ DNA มาพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง วันนี้การวิจัยและการคิดค้นโดยอาศัยเทคโนโลยี DNA นั้นได้ขยายวงกว้างขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางด้านการเกษตร วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี DNA ให้มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งผลงานวิจัยของนักวิจัยไทย ที่สามารถที่จะทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านการเกษตร รวมไปถึงการส่งออกสินค้าเกษตร ซึ่งได้อาศัยเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้านะครับ ความสำเร็จของนักวิจัยไทยไปถึงขั้นไหนแล้วกับเทคโนโลยี DNA ติดตามได้จากคุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์ครับ
แอปเปิลสองผลนี้หากดูเพียงลักษณะภายนอก เราคงไม่สามารถระบุได้ถูกต้องว่ามีสายพันธุ์เดียวกัน หรือต่างสายพันธุ์ การพิสูจน์ข้อเท็จจริงด้วยสายตาไม่สามารถให้ผลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือได้ เมื่อเทียบกับผลจากการใช้ความรู้เรื่อง DNA DNA จึงเปรียบเสมือนกุญแจที่ไขความลับของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่ามนุษย์ พืช หรือสัตว์ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำกว่าการมองด้วยตาเปล่า
ลายพิมพ์ DNA ก็คล้ายๆกัน ลองนึกถึงบาร์โค้ด เราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเคยเห็นใช่ไหมคะว่าเขามีแถบที่ไม่เหมือนกันนะคะ แถบที่แตกต่างกันเป็นการบอกถึงสินค้าที่ไม่เหมือนกัน คนเราก็เหมือนกัน DNA ที่อยู่ในตัวคนเรา ก็สามารถจะนำมาทำเป็นลายพิมพ์ DNA ได้ แล้วก็บอกได้ว่าคนแต่ละคนหรือสิ่งมีชีวิต แต่ละชนิดแต่ละพันธุ์หรือแต่ละสปีชีส์เนี่ย มีความแตกต่างกันด้วยการดูบาร์โค้ดที่แตกต่างกันนั่นเอง
เนื่องจากสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะมีรหัสลักษณะเฉพาะตัว เปรียบเสมือนลายนิ้วมือของมนุษย์ที่มีความจำเพาะของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น ลายพิมพ์ DNA ก็เป็นลักษณะจำเพาะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถนำมาใช้บ่งชี้ หรือจำแนกชนิดของสิ่งมีชีวิตได้ ยิ่งกว่านั้น ความรู้พื้นฐานเรื่องเหล่านี้ยังถูกนำไปปรับใช้อีกมากมาย ในวงการวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ความรู้เรื่อง DNA ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทย ได้มีการนำความรู้เรื่อง DNA มาใช้กันนานแล้ว แต่สำหรับสาธารณชนคนทั่วไปในประเทศไทย เพิ่งจะเริ่มตื่นตัวและรับรู้เรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ และยังคงต้องทำความเข้าใจกันต่อไปว่า ความรู้เรื่องเทคโนโลยีชีวภาพไม่ใช่เฉพาะเรื่อง DNA และเรื่อง DNA ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง จี เอ็ม โอ เท่านั้น
ประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะทำเนี่ยตามเขาอยู่ตลอด ไม่เคยนำสิ่งที่เขาทำแล้วอยู่ในหนังสือเนี่ยออกมาใช้มาประยุกต์ใช้กับของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดประกายที่เราอยากจะเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นการศึกษาแล้วมีความรู้พื้นฐานแล้วเอาออกมาใช้สู่ภาคธุรกิจ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคผลิตให้ได้
ณ ห้องปฏิบัติการ DNA เทคโนโลยีที่นี่เกิดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ด้วยมองเห็นว่า DNA สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาการผลิตเพื่อการส่งออกสินค้าของไทย และเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจของชาติอีกทางหนึ่งด้วย ขณะนี้ DNA เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในภาคเกษตรกรรมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการตรวจสายพันธุกรรมแท้และโรคที่เกิดขึ้นกับพืชและสัตว์เศรษฐกิจ เช่นข้าว ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน ทูน่า โค กระบือ รวมทั้งสุกร ซึ่งสินค้าส่งออกเหล่านี้กำลังพบจุดอ่อนในเรื่องคุณภาพสินค้า และการแอบปลอมปนสินค้ามากขึ้น นับจากนี้ไป การนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะต้องถูกนำมาปรับใช้มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการค้าสินค้าเกษตร
ส่วนที่เขาร้องเรียนกันมากก็คือว่า ข้าวหอมมะลิเนี่ย ดูจากภายนอกแล้วมันก็ดูสวยดี แต่เมื่อเวลาที่ไปหุงเป็นข้าวสวยเนี่ย กลับเป็นข้าวที่ไม่นุ่ม เหมือนกับข้าวที่เรารู้จักกันทั่วไปว่าเป็นข้าวหอมมะลิ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามีการนำข้าวประเภทอื่นเข้ามาปนผสมอยู่
การปลอมปนข้าวหอมมะลินั้น อาจเกิดจากการปะปนกันของเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนที่จะนำไปปลูก การปลอมปนเมล็ดข้าวเปลือกช่วงเก็บเกี่ยว การปลอมปนในขณะสีข้าว หรืออาจเป็นการปลอมปนโดยความตั้งใจของเกษตรกรหรือผู้ส่งออก เพียงเพื่อหวังผลกำไรเฉพาะหน้า โดยทั่วไปการตรวจสอบจะสังเกตจากลักษณะภายนอกของเมล็ดข้าว เช่นดูความยาว ความกว้าง หรือความใสของเมล็ดข้าว แต่วิธีนี้ไม่เป็นที่ยอมรับในวงการค้าข้าว เพราะไม่สามารถที่จะจำแนกสายพันธุ์ของข้าวได้ ว่ามีข้าวชนิดไหนปลอมปนมาบ้าง เพื่อแก้ปัญหาการปลอมปนครั้งต่อไป การตรวจลายพิมพ์ DNA หรือ DNA Fingerprint จึงนับเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบข้าวหอมมะลิ ว่ามีการปลอมปนของข้าวต่างสายพันธุ์จริงหรือไม่ หากปลอมปนจริง มีกี่เปอร์เซ็นต์และเป็นสายพันธุ์อะไร ความมหัศจรรย์ของการตรวจสอบลายพิมพ์ DNA นี้ ไม่เพียงจะช่วยแยกสายพันธุ์แท้กับสายพันธุ์ปลอมปนของข้าวเท่านั้น ยังสามารถนำไปใช้ในการตรวจสอบกับเมล็ดพันธุ์พืชอื่นๆ เช่นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด ต้นกล้าของปาล์มน้ำมัน ทั้งนี้เพื่อช่วยเกษตรกรตั้งแต่ต้นทาง จะได้ไม่ต้องสูญเสียทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย โดยไม่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า การตรวจสอบด้วย DNA ไม่เพียงถูกนำมาใช้เพื่อวิเคราะห์ว่า วัตถุดิบที่ใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้น มาจากการตัดแต่งพันธุกรรมหรือไม่ แต่หากยังได้วิเคราะห์ลงลึกถึงวัตถุดิบที่ใช้ ว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคหรือไม่ด้วย นอกจากนี้ทางสำนักวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับผลกระทบของ จี เอ็ม โอ ต่อผู้บริโภค
เราจะตรวจเฉพาะ พืชที่เราทราบมาว่ามีการ ทำเรื่องของการตัดต่อสารพันธุกรรมตรงนี้นะครับนะฮะอย่างเช่นอย่างเช่นพวกข้าวโพดอย่างนี้นะฮะถั่วเหลืองนะฮะทานตะวันนะฮะ แล้วก็ พวกพวกมะเขือเทศอะไรอย่างนี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเราคงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะเนื่องจากว่าเรามีการค้าอยู่กับต่างประเทศด้วยนะฮะเรามีการค้ากับทางยุโรปมีการค้าอยู่กับทางญี่ปุ่นซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยเขายังไม่ยอมรับ จี เอ็ม โอ
ทางสำนักงานจึงได้ทำการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์นำเข้า ภายใต้พระราชบัญญัติกักกันพืช ว่าผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม หรือเป็นพืช จี เอ็ม โอ หรือไม่ และเพื่อความถูกต้องแม่นยำ ทางสำนักงานได้ใช้เทคนิค DNA เป็นเครื่องมือในการพิสูจน์ดังกล่าว และสำหรับผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ก็เช่นกัน อาจมีความกังวลใจว่าวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ได้ส่วนใหญ่ มักได้มาจากการตัดแต่งพันธุกรรม เช่นถั่วเหลืองและข้าวโพด จึงมีคำถามว่า หากสัตว์เหล่านั้นกินอาหารเข้าไป จะเกิดผลอย่างไรในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์
จากผลการทดลองอันนี้อย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าผู้บริโภคที่จะกินเนื้อไก่ผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์เนี่ยก็ค่อนข้างจะ สบายใจได้ เพราะว่าเราไม่พบ ส่วนตกค้างตรงนี้อยู่
ปัญหาการส่งออกและการกีดกันทางการค้าจากกลุ่มประเทศต่างๆที่ส่งผลให้สินค้าเกษตรของไทยต้องถูกตีกลับอยู่บ่อยครั้งรวมถึงความไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้านะครับได้ส่งผลเสียต่อธุรกิจทางด้านการส่งออกอย่างมากรวมถึงหลายครั้งครับเราต้องสูญเสียรายได้มหาศาล นักวิจัยไทยหลายคนครับจึงได้พยายามที่จะนำเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี DNA มาใช้ในการตรวจสอบคุณภาพสินค้าซึ่งจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในการนำเอาผลการวิจัยมาใช้คุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์จะพาไปดูครับ
การส่งออกเนี่ย DNA เนี่ยจะช่วยในลักษณะของเอ่อ การป้องกันเขาเรียกว่าเทคโนโลยี barrier หรือว่าการกีดกันทางการค้าด้วยเทคโนโลยีนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันมีการส่งออกเรื่องปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยเคยมีคำถามมาแล้วว่าจะส่งปลาทูน่ากระป๋องไปยุโรปได้เนี่ย จะต้องรู้ว่าปลาในกระป๋องนั้นเป็นปลาชนิดไหน
ผลิตภัณฑ์ทูน่าเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญ และไทยก็มีศักยภาพในการผลิตสินค้าประเภทนี้สูง ทำให้กลุ่มประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ ได้แก่สหภาพยุโรป ได้พยายามหามาตรการเพื่อกีดกันทางการค้า โดยอ้างข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการตรวจสอบสายพันธุ์ทูน่าว่ามีการปลอมปนเป็นสายพันธุ์อื่นหรือไม่ หากเราไม่เตรียมรับมือกับปัญหานี้ตั้งแต่เริ่มต้น อุตสาหกรรมทูน่ากระป๋องของไทยก็อาจได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน ประเทศไทยเริ่มเห็นประโยชน์ของการวิเคราะห์สายพันธุ์ทูน่าด้วยลายพิมพ์ DNA ว่าไม่เพียงเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการป้องกันการกีดกันทางการค้าเอาไว้ล่วงหน้าเท่านั้น แต่ลายพิมพ์ DNA จะเป็นข้อมูลทางวิชาการสำหรับการจำแนกสายพันธุ์ของทูน่าที่หายากสำหรับการอนุรักษ์เพื่อหาแนวทางการจัดการกับการประมงทูน่าให้มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งกำหนดคุณภาพของทูน่าสำหรับอุตสาหกรรมระดับต่างๆต่อไปในอนาคตให้ดียิ่งขึ้น ยังมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่นำความรู้เรื่อง DNA มาใช้ในการตรวจสอบการปนเปื้อนของเชื้อโรคในเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศ อาจารย์วรรลาดิษฐพงษ์พิษแห่งภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น กำลังทดสอบว่าเชื้อโรคที่พบในเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศนี้จะสามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้หรือไม่ จากการศึกษาพบเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้มะเขือเทศเกิดโรคสองชนิด คือโรคใบจุดและผลจุด หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ตรวจสอบ จะส่งผลให้เชื้อแบคทีเรียเหล่านี้กระจายไปถึงเมล็ดพันธุ์จนทำให้เกิดโรคครั้งต่อไปได้
เพราะฉะนั้นเทคนิค DNA ตรงนี้นั้นเนี่ยมันสามารถทำให้ระยะเวลาของการนำเมล็ดส่งออกเนี่ยโดยที่มีการรับรองเบื้องต้นว่า ปลอดจากเชื้อ ถ้าเราต้องแข่งขันกับประเทศที่อื่น ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีตรงนี้แล้วนั้นถ้าเรายังต้องทำในลักษณะ conventional แบบนี้นะเนี่ย หนึ่งช้า อันที่สองความแน่นอนเนี่ยอาจจะต่ำ อันที่สามก็คือว่า ถ้าเราตรวจว่าไม่เจอโดยวิธีของเราแล้วเนี่ย เชื้ออยู่ในปริมาณที่ต่ำเนี่ยเทคนิคพวกนี้ตรวจไม่เจอ เกิด ประเทศที่จ้างเราผลิตเนี่ยเขาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาพบว่ามีเชื้อติดไปเนี่ยมันเคยมีตัวอย่างมาแล้วเนี่ย เขาสั่งระงับไม่ซื้อเมล็ดจากเกษตรกร นั่นคือเกษตรกรทำงานเกือบหกเดือนเนี่ยสูญเปล่า เมล็ดที่ผลิตได้ก็ไม่สามารถส่งขายได้ในลักษณะแบบนั้น
ความรู้เท่าไม่ถึงการของเกษตรกร อาจทำให้ต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมาก เมื่อพบว่าเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศที่ปลูกนั้นติดเชื้อแบคทีเรีย
น้องมี
การตรวจ DNA ของเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศ เป็นหนทางหนึ่งของการแก้ไขปัญหาเชื้อแบคทีเรียในเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ต้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นปลอดต่อโรค ก่อนที่จะส่งออกไปให้กับตลาดต่างประเทศรายใหญ่ เช่นสหรัฐอเมริกา อิตาลี และอิสราเอล ซึ่งประเทศไทยถือเป็นประเทศผู้ส่งออกเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศรายใหญ่ที่สุดในเอเชีย การระบาดของเชื้อไวรัสในกุ้งกุลาดำทำให้เกิดโรคไวรัสตัวแดงดวงขาว โรคไวรัสหัวเหลือง ที่ทำให้อัตราการตายของกุ้งเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับการเกิดโรคแคระทำให้ขนาดของกุ้งไม่ได้มาตรฐาน และส่งผลกระทบต่อการส่งออก ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณที่ลดลง จากแต่เดิมที่ไทยเคยเป็นประเทศผู้ส่งออกกุ้งกุลาดำรายใหญ่ของโลก ดอกเตอร์วิชัยบุญแสง แห่งภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้คิดค้นหาวิธีตรวจสอบลูกกุ้ง ก่อนที่จะนำไปเลี้ยงในบ่อ โดยวิธี พี ซี อาร์ เพื่อเพิ่มปริมาณ DNA วิธีนี้จะสามารถตรวจหาเชื้อไวรัสในลูกกุ้งได้ จากผลการศึกษาจะช่วยในการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์และลูกผสมที่ปลอดต่อโรค วิธี พี ซี อาร์ นี้มีความแม่นยำสูง สะดวกและรวดเร็วกว่าวิธีการตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยจะตรวจจากลูกกุ้งเพียง หนึ่งถึงสอง ตัวในเวลา สอง ชั่วโมงเท่านั้น
นั้นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากก็คือมันจะมีประโยชน์ในแง่ที่เอาไปใช้ในการตรวจสอบลูกกุ้งก่อนนะฮะ ก่อนที่จะนำไปเลี้ยงในบ่อหรือตรวจสอบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนที่จะให้มันได้ลูกกุ้งนะฮะเพื่อเป็นการประกันว่าเราจะได้ลูกกุ้งที่ปลอดเชื้อเมื่อนำไปเลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะทำให้ กุ้งอันนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ รอดนะฮะจากการเป็นโรคเนี่ยก็จะสูงจากการวิจัยพบว่านะฮะถ้าเราสามารถตรวจด้วยเครื่อง พี ซี อาร์ เนี่ยพบว่า ไม่มีเชื้อไวรัสในลูกกุ้งเมื่อนำไปเลี้ยงเนี่ยนะฮะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปัจจุบันเทคโนโลยี DNA ได้รับการยอมรับทั้งจากภาครัฐและเอกชนของไทยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีหลายคำถามครับที่นักวิจัยสามารถใช้ความรู้ทางด้านนี้มาตรวจพิสูจน์มาตรฐานของสินค้า จนเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ แต่ว่าในอนาคตครับเทคโนโลยี DNA จะสามารถนำไปพัฒนางานทางด้านอื่นๆได้อีกหรือไม่ คุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์มีคำตอบรออยู่ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ประเทศไทยไม่มีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พื้นถิ่น พืชป่า สัตว์ป่า รวมทั้งพืชพันธุ์ใหม่ๆ แม้จะมีกฎหมายสิทธิบัตรของกรมทรัพย์สินทางปัญญา แต่ตามมาตรา เก้า ก็ได้ระบุว่าการจดสิทธิบัตรของพืชและสัตว์ไม่สามารถกระทำได้ การต่อยอดการใช้ประโยชน์จากพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ของไทยโดยต่างชาติ จึงกลายเป็นเรื่องที่คนไทยสูญเสียผลประโยชน์ตลอดมา ไม่นับว่ามีการลักลอบนำพืชและสัตว์ของไทยออกนอกประเทศ และหลายครั้งที่พบว่าการตามทวงคืนโดยอ้างกรรมสิทธิ์ในสิ่งมีชีวิตนั้น ยังคงต้องอาศัยการพิสูจน์ด้วยลายพิมพ์ DNA
ลายพิมพ์ DNA ถ้าพูดถึงว่าจะเป็น ข้อมูลในการจำแนก พันธุ์ที่มาขอความคุ้มครองนะครับ ขณะนี้เนี่ย ยังไม่ยังไม่มีมาตรฐานนะครับยังไม่มีวิธีการสากล ยังไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้ ใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน
เรามีความมั่นใจว่าการที่เราใช้ เทคนิคด้านนี้ นำมาตัดกับ เส้น DNA นี้แล้วจะต้องได้แถบที่เห็นนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วแถบนี้ก็คือแถบที่เรียกว่าลายพิมพ์ของพืชนั้นจริงๆเราก็สามารถจะนำแถบนี้ไปขึ้นทะเบียนว่านี่นะถ้าตัดด้วยเอนไซม์ชนิดนี้จะต้องได้แถบแบบนี้เสมอไป
แม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยจะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ให้ความคุ้มครองพันธุ์พืชที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ และการคุ้มครองพืชป่าและพืชพื้นถิ่น แต่ในส่วนของพันธุ์สัตว์นั้น ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณายกร่าง พระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์สัตว์ ซึ่งคาดว่าจะต้องให้ความคุ้มครอง ทั้งพันธุ์สัตว์พื้นถิ่น สัตว์ป่า และพันธุ์สัตว์ที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันนี้ปัญหาการลักลอบนำออกพืชพันธุ์ไทย ทั้งพืชพันธุ์ใหม่และพืชพันธุ์พื้นถิ่น ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม แม้ว่าจะมีการออกพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชแล้วก็ตาม แต่ยังคงขาดหลักฐานอ้างอิงในกรรมสิทธิ์แห่งความเป็นเจ้าของพืชพันธุ์เหล่านั้น อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ที่พบในขณะนี้ คือหลายพื้นที่ในต่างประเทศ เช่นเวียดนาม ได้มีการปลูกไม้ผลของไทย เช่นทุเรียน มังคุด ซึ่งหลายครั้งได้พบว่าเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของไทย และขณะนี้เวียดนามกำลังจะกลายเป็นประเทศผู้ส่งออกทุเรียนและมังคุด อาจทำให้ไทยเสียส่วนแบ่งในตลาดโลก และสังเกตได้ว่าในปีนี้ ปริมาณการส่งออกผลไม้เหล่านี้ของไทยลดลงด้วย จากกรณีนี้ทำให้เกิดแง่คิดในสองลักษณะ คือในแง่คิดของนักวิทยาศาสตร์มองว่า ลายพิมพ์ DNA สามารถช่วยเหลือและบอกได้ว่าสายพันธุ์ของไม้ผลเหล่านั้นเป็นของใครได้จริง แต่สำหรับแง่มุมของกฎหมายกลับมองว่าลายพิมพ์ DNA ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะเราไม่เคยเก็บข้อมูลทางวิชาการด้านเอกลักษณ์ทางสายพันธุ์มาไว้ก่อน
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากรายการรากแก้วแห่งปัญญานะครับ รายการที่นำเสนอสาระความรู้อันเกิดขึ้นจากการคิดค้นของนักวิจัยไทย และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง DNA ซึ่งเราได้นำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่ได้ผ่านการคิดค้นและก็ทดสอบแล้วจากนักวิจัยไทยติดต่อได้ครับ ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หมายเลขโทรศัพท์ หกสี่สอง ห้าหนึ่งหกเก้า หรือที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ หกสี่สอง ห้าสามสองสอง ถึงสามหนึ่ง หรือที่ตู้ปนสอง ปนจลาดพร้าว กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ครับ รวมทั้งการส่งความคิดเห็นหรือผลงานวิจัยที่น่าสนใจมาได้ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ และกลับมาติดตามรากแก้วแห่งปัญญาได้ใหม่ครับ ทุกวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ